เรือมาแล้วจ้าดูว่าเที่ยวที่เขาในร่องน้ำแดงคือเรือของราชราชมงคลจากจังหวัดพิจิตรของเรือสาวสวยศศิภาจากวัดบทพิษณุโลกดูว่างานนี้สาวสวยจะสวยได้ไหมหรือว่าราชมงคลจะเสกจะเสกจะเสกคาถาความขมเมาได้เอาละว่าพี่น้องจ๋าลุ้นกันดูดูกันดีๆดูกันดีตอนนี้หัวเรือเข้ากันเลย เอาละคู่นี้ราชมงคลในร่องน้ำแดงสาวสวยธิดาภาอยู่ในร่องน้ำเงินต่างคนต่างผัดต่างคนต่างจับต่างคนต่างไปตอนนี้ยังดึงกันอยู่ยังไม่มีใครเล่นยังมองเชิงกันอยู่ยังมองเชิงกันอยู่หัวเรือยังเท่ากันโขนเรือยังเท่ากันว่ายังไงราชมงคลในร่องน้ำแดงจะแรงออกหรือไม่สาวสวยที่กว่าธิดาภา ราชมงคลว่าไงสาวสวยธิดาภาราชมงคลสาวสวยธิดาภาราชมงคลสาวสวยธิดาราชมงคลสาวสวยธิดา
ปรากฏว่า เรือในร่องน้ำ น้ำ
น้ำ